สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปองคลิปนี้เป็นการอ่านพลังงานไพ่ TAROT และไพ่ Oracle ซึ่งจะเป็นการเปิดเผยสถานการณ์ในช่วงของส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะฮะในช่วงวันที่ 16 ถึง 31 ธันวาคมนะฮะ ซึ่งจะเป็นการอ่านพลังงาน ไพ่ TAROT และไพ่ Oracle นะครับผมนี่คือ Oracle Deck นะฮะ Star Seed นะครับผมจะใช้ Oracle Deck นี้นะครับแล้วก็พลังงานไพ่ TAROT นะฮะ เช่นเคยนะครับเปิดเผยสถานการณ์จากพลังงานในอดีตปัจจุบันอนาคตและพลังงานจากจักรวาลที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณนะครับ ปรึกษาส่วนตัวแอดไลน์หมอปอง MORPONG 999 นะในช่วงนี้เป็นช่วงที่เราส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะมีความสุขนะครับผมสำหรับใครมีถามกันเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะฮะสำหรับใครที่ต้องการทราบรายละเอียดของกำไล Amethyst นะครับผม กำไล Amethyst ตรงนี้นะฮะก็เช่นเดียวกันนะครับแอดไลน์หมอปอง MORPONG 999 ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะฮะโอเค อ่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่ พลังงานของ Oracle ก่อนนะครับ กรกฎนะฮะ Cancerians นะฮะ Cancerians มาชาวราศีกรกฎนะฮะ คุณได้ Great Severing Mars Energy นะฮะโอ้โอเค เป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีกรกฎจะไฟนะครับผม Mars Energy Anger Conflict Softening to Love โอเคเป็นสถานการณ์ที่ ในช่วงสิ้นปีนะฮะ นี้นะฮะคุณเองจะเจอความท้าทายอะไรหลายๆอย่างอาจจะความท้าทายในเรื่องของความสัมพันธ์ความท้าทายในเรื่องของการงานของคุณนะอาจจะมีปากมีเสียงนะครับผมหรืออาจจะมี physical damage นะอาจจะมีเขาเรียกอะไรอุบัติเหตุหรืออะไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นนะสำหรับสถานการณ์นี้สำหรับชาวราศีกรกฎอาจจะต้องเรียกว่าอะไรดีเตือนระมัดระวังนิดนึงแล้วกันนะครับจะทำอะไรในสถานการณ์นี้นะฮะ สนุกสนานได้นะฮะแต่ว่าก็ควรจะมีลิมิตนะครับมีขอบเขตนะ คุณได้ The Fool โอเคเป็นช่วงเวลาที่โอเคใช้พลังงานเต็มที่นะฮะรื่นเริงเต็มที่สำหรับชาวราศีกรกฎนะฮะแล้วคุณได้ The Fools The Fools เป็นสถานการณ์ที่บางทีอาจจะมากไปนิดนึงอาจจะเกินไปนิดนึงอาจจะอันตรายมากไปนิดนึงนะฮะแต่ว่า มันเหมือนกับตัวคุณเอง celebrate เฉลิมฉลองคุณเองอาจจะเลยเถิดหรือเริ่มตัวไปคุณได้ Queen of Swords นะฮะอย่าลืมว่าทุกๆอย่างในสถานการณ์นี้เนี่ยมีคนคอยจับตามองคุณอยู่มีคนคอยดูอยู่ไม่ว่าจะใกล้หรือไกลก็ตามนะฮะ Queen of Swords เป็นสถานการณ์ที่มีอะไรบางอย่างจับตาคุณอยู่ ชาวราศีกรกฎนะฮะ คุณได้ Page of Swords โอเค ในสถานการณ์นี้นะ The Great Severing ผมรู้สึกว่าในช่วงของส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนี้ย ตัวคุณเอง อาจจะ มีความขัดแย้งกับ authority figures นะฮะ กับคนที่มีอำนาจหน้าที่ อาจจะเป็นพ่อแม่ก็ได้ อาจจะเป็นเจ้าหน้าที่ อาจจะเป็นเหมือนกับเรื่องของการปกครอง หรือว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของ บุคคลในเครื่องแบบนะครับผมก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะ สนุกสนานกันได้นะ มันเป็นเทศกาลของการเฉลิมฉลอง แต่ว่าให้อยู่ในขอบเขตที่เหมาะสมนะครับ อ่ะแต่เดี๋ยวเราไปดูกัน นั่นคือพลังงานภาพใหญ่ไหมเดี๋ยวเราไปเจาะดูดีกว่าว่าเป็นยังไงนะ อดีต ปัจจุบัน อนาคต และพลังงานจากจักรวาลนะครับ มา คุณได้ The Chariot Queen of Pentacles และ Eight of Wands น่าสนใจมากๆนะครับผม ในปัจจุบันเนี่ย เป็นสถานการณ์ที่ตัวคุณเองจะประสบความสำเร็จ เป็นสถานการณ์ที่ ถ้าคุณเองรู้สึกลังเลอะไรบางอย่างนะฮะถ้าคุณเองใช้เวลากับสถานการณ์นี้มาพอสมควร อยู่ในสถานการณ์นี้มาพอสมควรนะ เป็นสิ่งที่ยังเขาเรียกอะไรดี ไม่ได้เพิ่งเกิดนะ แต่เกิดมาสักระยะหนึ่งแล้ว คุณเองกำลังคิดอยู่ คุณเองกำลังมองอยู่ คุณเองกำลังตัดสินใจ คุณเองกำลังคิดว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือเปล่าในสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ Clarify ดีกว่า Clarify Queen of Pentacles นะฮะ ผมรู้สึกว่าสิ่งที่คุณดิวอยู่นะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินนะครับ แต่ว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ได้ เดี๋ยวเราไปดูว่า clarify ได้ด้วยอะไรนะ clarify คุณได้ Page of Pentacles นะฮะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินนะฮะในปัจจุบันผมรู้สึกว่าคุณเองมีเกณฑ์ที่จะได้รับโชคลาภเล็กๆน้อยๆนะพอคนบอกว่ามีโชคลาภเนี่ยนะ ในช่วงสิ้นปีนะโอ้อย่างน้อยมีเงินติดไม้ติดมือไปนะครับผมเพื่อไป ใช้จับจ่ายใช้สอยหรือว่ามีความสุขกับคนที่คุณเอง ครอบครัวของคุณคนที่คุณรักหรือคนที่อยู่ใน เขาเรียกอะไร peers หรือว่าสิ่งแวดล้อมของตัวคุณนะฮะก็ถือว่าดี แต่ว่าเป็นเหมือนกับ โชคลาภเล็กๆ น้อยๆนะฮะ โอเคไหม Page of Pentacles โอเค ค่อนข้างครบเหมือนกันนะฮะ Six of Wands ผมรู้สึกว่าการตัดสินใจของตัวคุณในปัจจุบันเนี่ย แล้วคุณเองก็เริ่มที่จะได้รับ การยอมรับนะฮะ ในเรื่องของการงานเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นสิ่งที่ชัดเจนอยู่แล้วว่าตัวคุณเองทำได้โอเค ค่อนข้างดีในการตัดสินใจ ถ้าใครกำลังตัดสินใจอยู่ คุณได้ Six of Wands เนี่ยหมายถึงการตัดสินใจครั้งนี้จะนำไปสู่ความสำเร็จนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ยัง เขาเรียกอะไรดี ยังลังเลอยู่การตัดสินใจครั้งนี้เป็นสิ่งสำคัญที่จะนำตัวคุณเองไปสู่ความสำเร็จนะฮะ clarify ได้ด้วย Seven of โอเค Seven of Wands ผมรู้สึกว่าการตัดสินใจครั้งนี้ เป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญ และเป็นการตัดสินใจที่ตัวคุณเอง จะต้องนำพาหรือว่าจะต้องมั่นใจหรือเขาเรียกอะไร สู้นะสู้หรือยืนหยัดกับการตัดสินใจนี้ คุณเองจะถูกท้าทายหลาย ๆ ครั้งหลาย ๆ ทางบอกมีความมั่นใจว่าแบบมีความเหมือนเขาเรียกอะไรดี ไม่มั่นใจว่าโหมันจะ work เหรออะไรอย่างเงี้ยคุณเองจะถูกท้าทายจากคนรอบข้าง คุณเองจะถูกท้าทายกับสิ่งแวดล้อม แล้วตัวคุณเองอาจจะหันกลับเข้ามาว่า รู้สึกว่ามันไม่ใช่รู้สึกมันไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ว่า สำหรับรางวัลจะเป็นสำหรับคนที่ยืนหยัดหรือ มั่นใจกับการตัดสินใจของตัวเองนะฮะ Seven of Wands เนี่ยเป็นสถานการณ์ที่คุณเองปักหลักยืนหยัดต่อสู้ ผมรู้สึกว่าการทดสอบนี้จะทำให้ตัวคุณเองรู้สึกว่าบางทีนะฮะสำหรับชาวราศี อาจจะ เรียกว่าอะไรดี ขวัญหนีดีฝ่อได้นะครับ เพราะฉะนั้น ก็อาจจะต้องเขาเรียกอะไรดี ต้องมั่นใจตัวเองอะนะในอดีตคุณได้ The Chariot ผมรู้สึกว่าในอดีตเนี่ยคุณเองได้ต่อสู้เพื่อสิ่งนั้นเพื่อความสัมพันธ์ เพื่อการงานเพื่ออะไรอย่างเงี้ยนะ ในปัจจุบันเนี่ยตัวคุณเองถึงจะยืนหยัด คงอยู่ได้ ถึงแม้ว่า มีบางอย่างที่อาจจะไม่ได้ดั่งใจบ้างนะคือความสำเร็จอาจจะเป็นความสำเร็จเล็กๆน้อยๆเมื่อเทียบกับสิ่งที่คุณคาดหวัง แต่ว่าอย่างน้อยมันก็ไม่ได้สูญเสียไปนะฮะเดินหน้า 1 ก้าวดีกว่าถอยหลัง 2 ก้าวนะครับ คราวนี้ clarify นะฮะพลังงานในอนาคตเนี่ยคุณได้ Eight of Wands Eight of Wands หมายถึงตัวคุณเองจะได้รับการติดต่อสื่อสารอะไรที่สำคัญมา แล้วก็เป็นการติดต่อสื่อสารที่ เขาเรียก พลิกล็อกหรือว่า กระทันหันนะครับ หรือว่าเป็นสถานการณ์ที่ไม่ได้คาดฝันนะคราวนี้ Eight of Wands เนี่ยเป็นสถานการณ์ที่ตัวคุณเองจะเจอในเรื่องใดบ้างนะฮะในเรื่องของ ความสัมพันธ์ครับ ตัวคุณเองจะจัดการในเรื่องของความสัมพันธ์ได้นะผมเชื่อว่าในช่วงของ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนี่ยตัวคุณเองได้จัดการในเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณนะฮะจะเหลือความสัมพันธ์ที่ชัดเจนที่อยู่กับคุณนะฮะถึงแม้ว่าคนคนนั้นก็คือตัวคุณเองคือหมายความว่าอะไร <laughs> หมายความว่าตัวคุณเองอยู่กับตัวเองและสูญเสียสิ่งต่างๆไปแต่ที่แน่ๆถ้าคุณเองยืนหยัดและมองตัวคุณในกระจกนั่นแหละคือคนที่คอยดูแลจริงๆแล้วถ้าถามว่าใครที่จะไม่หักหลังทรยศตัวคุณเองมากที่สุดก็คือตัวคุณเองนะครับ คุณเองจะต้องทำให้ตัวคุณเองรู้สึกภูมิใจคุณเองจะต้องทำให้ตัวคุณเองรู้สึก สบายใจแล้วก็ คุณมั่นใจได้ว่าคนคนนี้เป็นคนที่คิดถึง ผลประโยชน์ของตัวคุณเองมากที่สุดนะครับ คุณได้ The Hierophant ในสถานการณ์นี้ตัวคุณเองอาจจะดีลอยู่กับ authority figure คนที่มีอำนาจหน้าที่สูงกว่าคุณนะสิ่งที่เหมือนกับคนที่เป็นชี้เป็นชี้ตาย ใน โอกาสของคุณในสถานการณ์ของคุณได้นะครับ ในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าถ้าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์มันเกินเรื่องระหว่างตัวคุณกับ partner ของคุณแหละมันไม่ใช่แค่เป็นระหว่างคุณสองคนละแต่มันเป็น ภาพกว้างเป็นภาพรวมของความสัมพันธ์แหละเป็นเหมือนกับพ่อแม่ของคุณพ่อแม่ของ partner ของคุณแหละเป็นเรื่องที่แบบใหญ่กว่านั้นถ้าเป็นเรื่องของงานก็อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องแค่เฉพาะในเรื่องของตัวคุณลูกน้องของคุณและอาจจะเกี่ยวกับหัวหน้าของคุณหรืออาจจะเกี่ยวข้องกับภาพรวมของแผนกของคุณหรือองค์กรของคุณเลยในสถานการณ์นี้นะ หมอคะแล้วไม่มีเรื่องเงินเรื่องทองบ้างเลยเหรอเดี๋ยวดูนะ มีไหมนะ ก็ยังคงนะฮะก็ยังคงเป็น Four of Cups นะฮะเป็นสถานการณ์ที่มีโอกาสเข้ามาแต่ไม่ค่อยถูกใจตัวคุณ คุณเองรู้สึกเพิกเฉยผมรู้สึกว่าอันที่หนึ่งคือมันยังไม่ถูกจังหวะของตัวคุณอันที่สองคือคุณรู้สึกว่า มันยังไม่ใช่สำหรับตัวคุณนะในสถานการณ์นี้นะเพราะฉะนั้นไม่เป็นไร คุณเองอาจจะลองทำดูในสถานการณ์ในช่วงเนี่ยส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ไปนะแล้วผมรู้สึกว่าอนาคตหรือว่าสิ่งที่เข้ามาเนี่ยคุณเองจะตัดสินใจได้อย่างถูกต้องเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าคุณได้ คำชี้แนะคำแนะแนวทางของตัวคุณอย่างดีแล้วก็อันที่สองคือตัวคุณเองได้ตระหนักว่าสิ่งไหนที่เป็นสิ่งสำคัญของตัวคุณและไม่ใช่ของคนอื่นนะฮะ โอเคคราวนี้ ปิดท้าย Oracle นะฮะสำหรับ พลังงานของคุณนะฮะ Oracle ต้องการบอกอะไรคุณบ้างนะครับผม โอเค Harriet นะครับผม Longing Home Homesick for the Star เป็นสถานการณ์ที่ตัวคุณเองจะได้เข้าไปข้องเกี่ยวกับสิ่งภาพเดิม สถานการณ์เดิม บุคคลเดิมๆในชีวิตของคุณแฟนเก่า อดีตสามี อดีตภรรยา หรือเพื่อนเก่า หรือพ่อแม่คนที่ใกล้ชิดของตัวคุณในสถานการณ์นี้นะ Homesick for the Star เป็นสถานการณ์ที่ตัวคุณเอง รู้สึกอยากจะกลับไป ทำให้มันดีกลับไปแก้ไขหรืออยากจะให้มันดำเนินลุล่วงไปได้ด้วยดี ซึ่งผมเชื่อว่าในสถานการณ์นี้เป็นสถานการณ์ที่ไม่มีสิ่งไหนคำแนะนำตรงนี้นะฮะไม่มีสิ่งไหนที่ดีที่สุดเท่ากับคุณรู้สึกว่าตัวคุณเองอยู่ที่บ้านนะครับจิตใจของตัวคุณอยู่ที่บ้าน ตัวคุณมีสมาธิ ตัวคุณเองรู้สึกว่ารู้สึกสบายเหมือนกับคุณอยู่ที่บ้านอะ เวลา เหมือนกับเวลาผมบอกว่า I'm home I'm home เนี่ยมันอาจจะไม่ได้หมายความว่าผมอยู่ที่บ้านก็ได้มันอาจจะเป็นผมอาจจะพูดนี้ในสถานที่อื่นอย่างเช่นโรงแรมโรงแรมหนึ่งแต่ว่าโรงแรมเนี้ยมันทำให้ผมรู้สึกว่าเออนี่คือบ้านของฉันนี่คือ ที่ที่เป็นของฉันทำให้รู้สึกเหมือนบ้านนะหรือแม้กระทั่งใครก็ตามนะสำหรับตัวคุณเองที่คุณเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์นี้แล้วคุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมือนได้กลับบ้านมันเหมือนได้อยู่บ้านมันเหมือนกับสิ่งที่คุณคุ้นเคยมันเหมือนกับสิ่งที่คุณเองรู้สึกปลอดภัยมันเป็นความรู้สึกที่ตัวคุณเองรู้สึก trust มีความเชื่อมั่นเป็นความรู้สึกที่รู้สึกสบายใจนั่นคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในช่วงของสิ้นปีนะครับผมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะฮะในช่วงของวันที่ 16 ถึง 31 ธันวาคมนี้นะฮะก็ในโอกาสนี้ก็ขอสวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับผมแล้วก็ Merry Christmas and Happy New Year นะฮะแล้วเดี๋ยวเจอกันในปีหน้านะฟ้าใหม่นะครับผม